แล้วรอบรองชนะเลิศเนี่ยเจอใคร
ตอนนั้น
เจออิมานเคลิฟ โลกนี่ทั้งโลกจับตามองเลย
นี่กลายเป็นคู่ที่ดังที่สุดคู่หนึ่งนะ
อ่ะ เออ <laughs> เกรงไหมฮะ
ไม่ เดี๋ยวก่อนจะเกรง
อ่ะ
เห็นใช่ไหมนักชกอิตาลีในรอบก่อนหน้านั้นน่ะ
เออ
อ๋อเห็นค่ะ
เคลิฟ
<chuckles>
สองครั้งมั้ง
ปักเดียวเลิกเลยเออเลิกเลย เออ
ไม่เคยเจ็บขนาดนี้มาก่อนเลย
เออ
<chuckles>
เราเห็นแล้วเป็นไง
หนูก็ตอนนั้นหนูก็ ไม่ได้แบบตั้งใจดูมากเพราะเราก็ต้องโฟกัสกับตัวเองก่อนก็ดูแค่ผ่านๆก็
อืม
เอ๊ะมันโดนจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยว่าปกติที่เห็นเขาก็แบบ เขาก็ต่อยได้ดีใช่ไหมคะที่อิตาลี
ปกติอิตาลีเขาก็ต่อยได้ดี
ใช่ค่ะ
วันนั้นก็เกิดความสงสัย
<chuckles>
โดนจริงหรือเปล่าโดนยังไง
นั่นแหละค่ะ <chuckles> โดนเพราะว่าโดนหมัดหรือว่าเป็นการที่แบบเขาจะอันนี้หรือเปล่ากับเคลิฟเรื่องอันนี้ หนูก็ไม่ได้ดูมาค่ะ
เพราะฉะนั้นเราคิดไปแบบนี้มันถึงไม่มีความหวั่นไหวอะไร
ใช่ค่ะ <chuckles>
เคลิฟก็เจอกันไปแล้ว
ใช่
ปีก่อนเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปีพูดอย่างนี้แสดงว่าเฮ้ยมันมีแบบมันมีการเมืองว่ะเหมือนกับเราบีบให้เขาแบบเฮ้ย
ใช่
อะไรเงี้ยให้เคลิฟโดนกดดันอะไรเงี้ยมันมีอย่างงี้ไหม
ใช่ค่ะที่เป็นกระแสก็น่าจะเป็นประมาณนั้นหรือเปล่าคะ
หมายถึงคนอื่นทุกคนที่สู้กับอิมานเคลิฟเนี่ยนะ
ค่ะ
พยายามเหมือนกับทำตัวเฮ้ยเคลิฟแข็งแรงกว่าเลยเราสู้ไม่ได้เราเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ย มันมีอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
แต่ไม่มีกับเรา
เฮ้ยเราไม่มีเราขึ้นไปสู้เต็ม
ใช่ <chuckles>
บ้า
ที่
วันนั้นลงมาถึงบอกบ้าเหรอสองมือเท่ากัน
แฟร์ เออ
ไอ้ครั้งที่แล้วแพ้ไปเนี่ยพูดตรงๆเอาวันนั้นมีประจำเดือน
เออ
เลยไม่เต็มที่
เออ
ค่ะ
จะมีอะไรเหรอคนเราสองมือเท่ากัน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จำได้ไหม
จำได้
เป็นไง
ก็รอบที่ต่อยกับเขารอบตอนชิงแชมป์โลกอะ
อืม
ก็คือร่างกายก็แบบไม่ได้พร้อมมาก
อืม
แล้วต่อยตอนนั้นอะสภาพหลังต่อยก็คือหน้า เป็นถลอกไปหมดเลยโดนหมัดเยอะมาก
อืม
เออฮะ
แล้วรอบนี้เราก็คิดว่าร่างกายเราก็พร้อมเหมือนกัน
อืม
พร้อมที่จะแก้เกมกับโค้ชที่จะไปต่อสู้
อืม
พยายามแก้ก่อนขึ้นชกแล้วก็ระหว่างชกด้วยค่ะ
อืมอืม
ก็พยายามการ์ดไม่ตก พยายามแบบขยับเข้าจังหวะ ก็ยังแต่ว่ามัน แรงหมัดเขาก็ยังหนักเหมือนเดิมอะ ก็ยังใช่ก็ยังมีพลาดโดนนับ
หนักเหมือนเดิม อืม
เขาหนักเกินหมัดผู้หญิงทั่วไปปะ
ใช่ค่ะมันแบบเหมือนหมัดมันแข็งอะไรเงี้ยประมาณแบบ
อืมอืม
จะเป็นแขนจะแข็งไปเลยว่าเวลาต่อยเนี่ยเขาจะเวลาเขากดคอหนูอย่างเงี้ย
อ่า
หนูถ้าหนูเกร็งสู้หนูก็จะหมดแรงใช่แบบ
แรงเยอะเลยนะ
เกี่ยว
ไม่เขายาว
เออ
กดลง
วันนั้นเราเข้าไม่ติด
เออ
ทั้ง
ใช่
เข้าไม่ได้เลย
ยาวทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งใหญ่ครับ
พอต่อยปุ๊บแล้วก็กดไป
ยาวทั้งใหญ่
ยอมรับว่าเขาทั้งยาวทั้งใหญ่
ใช่
คือถ้าเป็นจริงๆคือถ้าเป็นผู้หญิงที่เคยชกกดเนี่ยมันก็พอจะดัน
แข็งแรงด้วยครับ
ใช่
เออ
แต่ถ้าเกิดเราดันกับเคลิฟเนี่ยเราหมด
ก็คือ ใช่เราจะหมดแรงเปล่าๆเลย
มันเหมือนแรงอะพลังอะ
ใช่
อ่อนเลย
อืม
ก็ต้อง ลงคุกเข่าลงไป
บางที
เออ
เราไม่ต้องพูดหมดก็ได้ ไม่เป็นไร เอามันผ่านมาแล้ว
แต่สู้ได้ดีเลยนะ
มัน
สู้ได้ดีเลย
วันนั้นเนี่ยไม่ได้สู้แพ้เพราะพละกำลังนั้นมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
อะ
อะไรช่วงเขาอะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราเข้าไม่ได้ใช่ไหมโค้ช
ครับครับต้องยอมรับว่าเขาแข็งแรงแล้วก็ทั้งยาวทั้งสูงทั้งใหญ่ด้วยครับผม
แล้วก็แข็งแรงยาว
ครับ ครับ
สูงใหญ่
ครับ ครับ
แต่วันนั้นเจ็บมากไหม
ไม่ค่ะ
ก็โดนหนึ่งนับ
ใช่โดนเฉยๆแต่แบบไม่ได้แบบเมา <laughs> มันเป็นจังหวะที่แบบเรา จังหวะที่นับน่ะ มันเป็นแบบ3หมัดไปแล้วแต่ว่ากรรมการ ดีเลย์ไปหน่อย <laughs> แต่ว่าหนูก็ยังต่อยนะแต่ว่ากรรมการลูกเมื่อกี้น่าจะนับเขาก็เลย นับดีกว่าอะไรเงี้ย
ไม่ได้มึน
ไม่ได้มึนเลย
เป็นจังหวะพูดจริงใช่ไหม
พูดจริงอะ
ไม่ได้มึนเลย
<laughs> ไม่มึน
ไม่เหมือนไฟแรกใช่ไหม
ไม่เหมือนไฟแรกไฟแรกนี่ลงไปเลย
หัวทิ่ม
<laughs> หัวทิ่มเลย
อันนั้นคือหัวทิ่มเลย
ใช่อันนั้นแบบลุกขึ้นมาเอาหน้าแบบ
คนรู้
เห็นดาว
ไม่แต่ก่อนชก
<laughs> หันหน้ามองคนเลย
เราก็มีหวังนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีหวังจริงๆนะ
ตอนแรก ก็ยังเชื่อว่ามีหวังว่าจะชนะได้แก้เกมได้แต่ขึ้นไปแล้วต้องยอมรับว่าเขาแข็งแรงเขาสูงชกยากครับ
เขาแข็งแรงขึ้นกว่าปีก่อนไหม
อ๋อเมื่อตอนที่ไฟที่ชกเนี่ย เหมือนเป็นชกรอบค่ำเลยแล้วแบบการพักฟื้นน่าจะแบบ มีผล
ครับ
ต่อเขาด้วย
รอบดึกครับรอบ
รอบดึกครับ
4 ทุ่ม
รู้สึกแข็งมาก
เคลิฟคงพักมาเต็มที่เลย
คงได้กินเต็มที่คงได้พักเต็มที่
ใช่ คือเขาได้กินได้พักเต็มที่แน่เลย
กินเต็มที่ชั่งน้ำหนักแล้วดิ
ได้ครับ
ถูกไหม
ใช่
ชกรอบค่ำหลังชั่งน้ำหนักผ่านกินแล้วก็นอน
ครับ
ค่ะ
ตื่นมา แข็งที่สุดเท่าที่เจอมาเลย
แข็ง แข็งเพราะลำตัวนี้พยายามจะเจาะเข้าไปก็เข้ายากพอต่อยก็ไม่สะเทือน <laughs> แข็งอะ
ต่อยยังไงไม่สะเทือนไหนพี่หนุ่ยลองสิ
เอาจริงเหรอ
ต่อยแล้วไม่ยุบ
เฮ้ยเคลิปไม่สะเทือนแต่พี่สะเทือน ทั้งสะเทือนทั้งสถานเลย
เสียดายลืมบอกไปเพราะมาจากสนามบินไม่เอาไอ้นี่มา
ครับ
ล่อเป้า
เปล่า
คือเอาตัวล่อไม่ไหว เอาพี่ตายแน่นอน เดี๋ยวจะตกเป็นผู้ต้องหาฆาตกรรมนะ
เออ
ทีนี้
นะ
ตะกี้ก่อนมาตะกี้ คือคืนก่อนที่จะเคลิฟเนี่ยนอนไม่ค่อยหลับอ่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นไร
ก็ เหมือนทุกคนจับตาดูคู่หยุดโลกอะไรเงี้ยเขาไปทำเงี้ยเราพอเราเห็นผ่านๆแล้วก็แบบเฮ้ยคนจ้องที่จะดูคู่เราเยอะนะอะไรเงี้ย ทั้ง แฟนคลับแอลจีเรียเขาก็แบบมาคอมเมนต์ถล่มอะไรของหนูแบบธงแอลจีเรียแอลจีเรีย
ให้ถอนตัวไปซะ
ใช่
เอาแล้วทำไมโค้ชทำไมปล่อยเขาดูโซเชียล
หนูก็
เป็นช่วงที่ว่า ให้ ช่วงพักผ่อนเขาครับช่วงพักผ่อน
มันเป็นการพักของเขากับนี่ไง
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ช่วงเวลาที่
ก็ไม่ดูเลย
นอนเราก็เก็บโทรศัพท์
เพราะฉะนั้นเห็นแล้วเป็นไง
ตอนแรกก็ไม่เท่าไหร่
ให้ถอนตัวไป
อ๋ออันนั้นไม่ค่ะไม่
ไม่สะเทือน
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็มาเพื่อจะมาเอาเหรียญอยู่แล้ว ไม่มีคำว่ากลัวใครแล้วตอนที่ไป
แล้วสะเทือนอะไร
มันกดดันตรงที่คนจะดูเยอะอะไรเงี้ย <laughs> แบบว่า
ใช่
เกรงเนี่ยเกรงนะ
หนูใช่ ไม่คิดว่าเขาจะมี แบบคนดูจะมาดูคู่เราเยอะอะไรเงี้ยเพราะปกติหนูก็แบบ ไม่ค่อยแบบมีคนรู้จักอะไรเงี้ยพอแบบมีเป็นกระแสมาโหคนแบบก็เริ่มมาดูจะมาดูมาเชียร์เรา มันก็ทั้งมีทั้งกำลังใจแล้วก็ตื่นเต้นมันก็ทำให้แบบ หลับได้นิดเดียวแล้วก็ตื่นตัวง่ายอะไรเงี้ย
โอ้โหมันเป็นเรื่องจิตวิทยาเลยนะ
อืม
คือไม่ได้เกรงที่จะเจอเพราะเคยเจอมาแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็เคยแพ้ผู้หญิงมา
ใช่
ไอ้แมตช์ที่เราแพ้เข้ามาวันนั้นเราก็ไม่ค่อยสมบูรณ์
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยเดี๋ยวเจอกัน ปรากฏ มันเป็นคู่ที่ทุกคนดูหมด
ใช่หนูก็ตื่นเต้น
คือ จริงๆเชื่อไหมคุณเอกราช
เออ
คู่กับอิตาลีเนี่ยคนก็ดู
ใช่
แต่คู่นี้คนดูเยอะกว่า
คนดูทั้งโลกไง กับอิมานเคลิฟเนี่ย
เขาเรียกว่าเป็นเหรียญใหญ่เลยนะ
ค่ะ
มองในทางบวกคือเหรียญทองแดงนี่ใหญ่มากเลย
เออ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนดูทั้งโลกเลย
อืม
ค่ะ
อ่ะพอหลังเกมบอกเขาว่ายังไง
จบเกมเหรอคะ
อืม
ก็ขอบคุณกันบนเวทีแล้วก็ไปขอบคุณโค้ชเขา
อืม
แล้วก็สวัสดีแล้วก็ลงจากเวทีค่ะเพราะว่าทำเต็มที่แล้ว
อืม อืม
เฮ้ยแต่เขาน่ารักนะเขามานั่งเชือกให้เราด้วยใช่ปะ
ใช่ค่ะเขามานั่งรอที่มุม
เออ เออเออเออ
เนี่ยก็เลยแบบจับมือแล้วก็ลงไป
แล้วนั่งเชือกให้เราลอดลงเวทีอะไรเงี้ย
<laughs> ค่ะ
อืม
นะเขาน่ารักนะเออ
อืม
แต่ว่าวันนั้นพอต่อยเสร็จ เขาก็เดินเข้ามาหานะคะ
อืม
อืม
ก็แบบว่ามาขอบคุณเราอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ ชมหนูว่าหนูกล้ามใหญ่ <laughs> วันนั้น
<laughs> เฮ้ย
<laughs> บอกว่าเอ้ย
เฮ้ยยังไงเนี่ย
ใหญ่นะอะไรเงี้ยหนูก็บอกเอ้ยแข็งแรงเหมือนกันก็เลยขอถ่ายรูป
เออ เออ เออเออ
เขาก็ลงมาเวทีเขาก็ น่ารักแบบ
อืม
ก็ปกติค่ะไม่ได้เพราะว่า เราเห็นดราม่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่ จะหาว่าเขาแบบ จิตใจอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ค่ะจิตใจเขาก็แบบเป็นเหมือนผู้หญิงแหละ
จริงๆเลยความรู้สึกเราเขาเป็นผู้หญิงไหม
ใช่
อืม
ความรู้สึก ก็มีมุมเป็นผู้หญิง
อืม
แต่แข็งแรง
เออ
มีมุม
เป็นผู้หญิงที่แข็งแรง
เออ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 
ใช่
แล้วรอบนี้ดูมันจะแข็งแรงขึ้นกว่าที่เราเคยเจอ
ใช่
แข็งโป๊กเลยใช่ไหม
แข็งโป๊ก
ลงมานี่บอกว่าต่อยยากพี่เขาแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ
ตอนลงมาหรือตอนพักยก
ตอนลงมาครับลงมาแล้วใช่ครับ
ตอนลงมาบอกว่าไงบอกกับโค้ชว่า
บอกว่าผมก็ถามว่าเป็นไงทำไมดู เหมือนเขาแข็งแรงขึ้นนะอู้แข็งแรงขึ้นมากพี่บอกอย่างนี้ครับแข็งแรงขึ้นมาก
แข็งแรงขึ้นมาก
มากเลยใช้คำว่ามากเลยบอกกดหนูทีเดียวหนู นั่งเลยบอกงั้นนะ
เออ
แล้วบอกว่าแสดงว่าเขาคิดว่าเราแข็งแรงแล้วแต่ยังไม่ถึงเขาอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ก็จะยอมรับความจริงใช่ไหม
ครับ
คือพอถ้ากดนี้ลงเลยใช่ไหม
ใช่
ถ้าเป็นนักมวยหญิงคนอื่นดันได้
ดันผลักปิวเลยอะถ้าคนอื่น
เพราะเราก็แข็งแรงพอตัวเลย
ใช่เพราะหนูคิดว่าหนูก็แข็งแรงแต่เขาก็มีแข็งแรงกว่า
เออ เออ
แล้วก็ใหญ่กว่าอะไรเงี้ย
อืม